พี่ทีม สุดท้ายเราก็ได้หย่ากันจริงๆสักทีนะ ทั้งบ้านแล้วก็รถ ทั้งสองอย่างมันต้องเป็นของตองอยู่ดี
ตอง เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันไม่ได้เลยเหรอ พี่สัญญานะ ว่าพี่จะเอาบริษัทของพี่กลับคืนมาให้ได้อะ
พี่จะพูดอะไรตอนนี้ฮะมันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ ฝันอยู่หรือไง วันนี้นี่อากาศโคตรร้อนเลย อะเอาไป ไอเด็กเนี่ยพี่ก็เอาไปด้วยนะเกะกะตองตองจะไปแล้ว ลาก่อนนะพี่ทีมโชคดีนะ โอ๊ย นี่ เดินให้มันดูตาม้าตาเรือบ้างสิเห็นไหมคนเดินมาเนี่ยมีตาหัดดูบ้าง
ขอโทษค่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก ที่รัก ฉันหย่าแล้วนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถอ่ะเป็นของฉันคนเดียวเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ งั้นคุณรอที่บ้านนะคะเดี๋ยวฉันกำลังไปค่ะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ที่หลังเดินอ่ะหัดดูตาม้าตาเรือบ้างนะเข้าใจไหม
ขอโทษค่ะ
หนู หนูทำจดหมายตกอ่ะ
หนูไม่ต้องการมันแล้วล่ะค่ะ
ทำไมอ่ะ นี่มันจดหมายตอบกลับจากมหาวิทยาลัยเลยนะ พี่ได้ยินว่าที่เนี่ยสอบเข้ายากมากคนสอบเป็นร้อยคนเนี่ยยังแทบเข้าไม่ได้เลย แต่นี่หนูเข้าได้นะ
หนูยังไม่พร้อมอะค่ะ
ทำไมอ่ะ หนูมีอะไรหรือเปล่า
หนูเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ค่ะ แล้วก็มีย่าอีกคนนึงที่จะต้องดูแลด้วย แล้วตัวหนูเองก็ไม่ได้มีรายได้มากมายอะไร หาเงินใช้เองไม่ได้ หนูก็เลยคิดว่าหนูคงไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็จะออกมาหางานทำแล้วล่ะค่ะ ยังไงตอนนี้อายุหนูก็หางานทำได้แล้ว หนูจะได้มีเงินไปช่วยเหลือที่บ้าน แล้วก็ ดูแลย่าได้ด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดพี่ไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิหนู นี่ พี่เองอ่ะก็เพิ่งหย่ากับแฟนหมาดๆเหมือนกันนะ อืม นี่ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่ห้าหมื่นบาทหนูเอาไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆได้เลยนะและพี่บอกไว้เลยนะ มหาวิทยาลัยเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนของคนเลยหนูห้ามยอมแพ้เด็ดขาด อืม
ไม่ได้หรอกค่ะพี่เงินของพี่อ่ะหนูรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะคะ เราไม่ได้รู้จักกันเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยซ้ำอีกอย่างพี่เองก็น่าจะลำบากเหมือนกันน่ะหนูรับเงินของพี่เอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไร การที่พี่ได้มาเจอกับหนูอ่ะ พี่ว่ามันเป็นโชคชะตานะ อีกอย่างเนี่ย การที่พี่ได้ช่วยหนูอ่ะมันทำให้พี่มีความสุขมาก นี่ ถ้าหนูประสบความสำเร็จเมื่อไหร่อ่ะขอแค่หนูอ่ะมีใจเมตตาคนอื่นก็พอ รับไปเถอะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะบุญคุณครั้งนี้หนูจะไม่มีทางลืมเด็ดขาดเลยอ่ะ หนูชื่อไม้นะคะ
จ้ะ งั้นพี่ไปก่อนนะ
เออ เดี๋ยวก่อนสิคะคือ หนูยังไม่รู้ชื่อพี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเนี่ย จะดูแลลูกดีๆเองนะ
คุณไม้ครับคุณไม้ คุณไม้ครับ คนนั้นใช่ที่คุณไม้ตามหาตลอดแปดปีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คุณน็อตคะ ยังไงคุณช่วยไปเตรียมของที่ฉันเตรียมเอาไว้ที่รถให้หน่อยนะคะ ไปเอามาให้หน่อยค่ะ
ได้ครับคุณไม้
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ผู้ปกครองของเด็กชายสุรพลไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ ผมเป็นผู้ปกครองของนายสุรพลเองครับ
คุณพ่อคะ แล้วค่าเทอมสุรพลล่ะคะทำไมคุณพ่อไม่จ่ายสักทีล่ะคะ นี่มันก็ค้างมานานแล้วนะคะ
ครูครับ ตอนนี้ผมกำลังหาทางอยู่ครับผมขอเวลาครูอีกสองวันได้ไหมครับเดี๋ยวผมรีบไปจ่ายให้เลยครับครู
ยังไงคุณพ่อก็รีบหน่อยนะคะเพราะว่ามันค้างมานานแล้วแล้วถ้าเกิดว่าภายในวันนี้หลังเลิกเรียนคุณพ่อไม่ชำระค่าเทอมแล้วก็ ทางโรงเรียนเราก็คงต้องให้เด็กออกแล้วนะคะ
ครูอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะรีบนำเงินไปจ่ายให้เลยภายในเย็นนี้ ผมต้องขอโทษครูจริงๆนะครับที่ทำให้ครูลำบากใจ
ได้ค่ะยังไงผู้ปกครองก็รีบจัดการหน่อยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วจะหาค่าเทอมจากไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือ พี่จำฉันได้ไหมคะ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมจำไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่จำเด็กผู้หญิงที่พี่เคยช่วยไว้เมื่อแปดปีก่อนได้ไหมคะ
แปดปีก่อนเหรอ อ๋อ น้องมายนี่เอง พี่ไม่คิดเลยนะว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ ตอนนี้มายก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ มายเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองค่ะ ก็ พออยู่ได้แล้วค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ สบายดีไหมคะ
อ่า พี่มีชีวิตที่ดีเลยนะพี่กินดีอยู่ดีเลยนี่อาหารของพี่ แล้วพี่ก็แต่งตัวดูดีมากนะตอนนี้
พี่ไม่ต้องโกหกมายหรอกนะคะ เมื่อกี้นี้มายเห็นหมดแล้วค่ะ ว่าชีวิตของพี่ ลำบากขนาดไหน
คุณไม้ครับ
เดี๋ยวพี่รอมาแป๊บนึงนะคะ
อืม
นี่คือโฉนดบ้านหนึ่งหลังกับเงินสดห้าแสนครับที่คุณมาบอกให้ผมเตรียม นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณไปรอฉันที่รถก่อนก็ได้ค่ะ คือว่า นี่คือโฉนดที่ดินของบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็เงินอีกห้าแสนบาท มายขอมอบมันให้พี่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีพี่ในวันนั้น ก็คงไม่ได้มีมายในวันนี้ พี่คือผู้มีพระคุณของมาย แล้วก็ทำให้ชีวิตมายดีขึ้น พี่เองก็ลำบากมามากแล้วอะ พี่ช่วยเหลือมายมาตั้งเยอะ พี่รับเอาไว้นะคะ ถือซะว่าแทนคำขอบคุณของมายค่ะ
พี่รับไม่ได้หรอกไมค์ ไอ้ของพวกนี้มันเยอะเกินไป ไอ้ที่พี่ให้ไมค์ไปอ่ะมันไม่ได้ครึ่งของพวกนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
มันไม่ได้เยอะเกินไปหรอกนะคะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่ช่วยมาย พี่ให้โอกาสมายได้เรียนหนังสือ ถ้าวันนั้นมายไม่ได้โอกาสนั้น ชีวิตมายก็คงไม่มีแบบทุกวันนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญพี่รู้ไหมคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นที่ทิ้งพี่ไป เขามีชีวิตแบบไหน
ตอนนี้เขาก็คงจะมีความสุขดีอะมั้ง ต่างจากพี่เลยเนาะ พี่ต้องมาใช้ชีวิตตกระกำลำบากแบบนี้
ไม่เลยค่ะ ชีวิตของผู้หญิงคนนั้นตอนนี้ ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะไปเป็นเมียน้อยให้กับผัวชาวบ้านไม่ซ้ำหน้าเลยนะคะ โดนเมียหลวงเขามาไล่ตบ แทบไม่มีที่ยืนในสังคมเลยล่ะค่ะ ชีวิตของพี่ดีกว่าเขามากเลยนะคะ พี่ยังมีลูกชายที่น่ารักนี่คะ เงินกับบ้านหลังนี้ พี่รับเอาไว้นะคะ พี่ยังมีลูกชายที่ต้องดูแลนะ
พี่ขอบคุณมากนะ
ฉันขอร้องอย่าตามฉันเลยฉันขอโทษฉันกลัวแล้ว
สุดท้ายคนที่เห็นแก่ตัวจุดจบไม่มีทางสวยงาม